ตะเว็นตกส้นฟ้าได้เวลากลับจากท่ง นกกาคืนต่าวโค้งคอนเค้าเก่าเดิม แสงไฟในบ้านเริ่มแจ้งสว่างคนคืนกลับ เตรียมสำรับกับครัวใส่แลงกินกันพร้อม หอมเด้หอมกับข้าวจากในครัวเฮือนอีแม่ เสียงแว่แว่ดังเอิ้นคนจาเว้าฮ้องใส่กันพี่น้องเอ้ย ชีวิตแบบพื้นบ้านฮีตเก่าเค้าวิถี สายสัมพันธ์เฮามีบ่ห่างกันคือเมืองกว้าง เห็นนำทางจาเว้าทักทายเอิ้นถามข่าว เป็นดั่งป้าอาอาวแพงคือญาติพี่น้องซุมซ้องพ่อเดียวกันตั่วเพิ่นว่า
ครับผมขั้นเจ้าหน้าที่สร้างกลางโฮมเป็นพญาอย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกาเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับพ่อประดิษฐ์เล่ามื้อนี้ถือว่าเรางัดที่เด็ดออกมาเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้พี่น้องครับผมก่อนหน้านี้มาซื้อกันฮอดราคา350,000เราบ่ขาย มื้อนี้ราคาเรามาขายหลักหมื่นพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดโทรเร็วกว่าได้ก่อนพี่น้องครับผมมื้อนี้ห้ามพลาดเลยไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันเอาพ่อสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
พ่อประดิษฐ์ผู้เขียวนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมพ่อมีจักรายการมื้อเนี่ย
มีสามครับผม
มี 3รายการเอาถามรายการแรกเลย
มีแต่แม่มันครับมื้อนี้
ครับผมอันนี้เป็นควายแม่ม่านติครับเนี่ย
ครับแม่มัน
ควายสาวทองแรกติพ่อ
สาวท้องแรกครับผม
อ๋อควายสาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายแม่ม่านแล้วเป็นควายสายใดพ่อนี่มางามแห้งแท้นี่
สายเพชรอุดรครับผม
สายเพชรอุดร
ครับ
โอ้สะพ่อว่าล่ะพี่น้องครับผมเพราะว่าอัตลักษณ์เนื้อหนังเราได้ บัดที่นี่เราสิขาดน้ำเลี้ยงอยู่น้อยหนึงเพราะว่าเฮ็ดให้
มันผสมไหมครับผม
ครับผมเราเฮ็ดให้ตกน้ำเลี้ยงน้อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพื่อที่จะผสมติดตอนนี้ผสมเรียบร้อยแล้วครับผมกับผู้ใดก็พ่อ
เพชรลำโขงครับผม
กับเพชรลำโขงได้จักเดือนครับ
ครับ 2 เดือนครับ
ได้2 เดือน
ตรวจท้องแล้วครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อยมีคลิปตรวจท้องพร้อม
ครับ มีคลิปตรวจท้องครับ
ครับผมบัดที่นี่ราคาจาก300,000กว่านี่ขายเท่าใดมื้อนี่
59ครับ
ขาย59,000
ครับ
<laughs> โอ้ยเหลือใจเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จากราคา300,000กว่าพี่น้องครับผมควายตัวนี้นะครับความสูงหลายปานใดก็พ่อเนี่ย
138ครับผม
ครับผม138พี่น้องครับผมเหลือราคาลงอยู่59,000พี่น้องครับผมเบอร์โทรศัพท์พ่อประดิษฐ์เบอร์หยังครับ ครับ
090-264-9464ครับ
ครับผมอ่ะที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่ครับพี่น้องครับผมเราเป็นควายสายเพชรอุดรพี่น้องครับผมเป็นลูกของเพชรอุดรเลยแหละบ่แม่นสายพี่น้องครับผมเป็นลูกสาวแท้ๆเลยถ้าตรวจฮอต DNA ควายตัวนี้พี่น้องครับผมแข้งขาลำชิงนี่ครับผมบ่ต้องสืบพี่น้องเป็นควายสีออกเล่าเขาออกงามเรื่องขวัญนี่ควายตัวนี้ได้ขวัญหลายกว่าหมู่พี่น้องครับผมคันเป็นพ่อเลี้ยงภูเม็งก็สิมีแต่ขวัญหีหมูไว้ถ้าผ้าพื้นย่ามแรงอย่างเดียวควายตัวนี้มีทุกหม่องพี่น้องครับผมเรื่องขวัญนี่ครับผมบ่ว่าสิขวัญหาบเงินหาบทองขวัญยุ้งข้าวแตกนะครับขวัญพญานั่งแท่นขวัญแว่นพญาขวัญบันไดแก้วนะครับผมขวัญทัดดอกขวัญซองทางนะครับผมควายตัวนี้มีหมดเลยพี่น้องเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งยางเบิ่งคักแล้วพี่น้องครับผมสำรวจเบิ่งคักควายตัวนี้ความงามถึงว่าราคาเราสมน้ำสมเนื้อแตะก้อนนี่เขาเจ้าเปิดในราคา300,000กันให้กันแต่ว่าเราบ่ขายพี่น้องครับผมมื้อนี้เราออกมาแบ่งพี่แบ่งน้องเด้อพี่น้องเด้อ รับประกันท้องนะครับผมเงาหางลำชิงโอ้ยบ่ต้องสืบปัดที่นี่บ่เบิ่งด้านหน้าจักหน่อยให้พี่น้องเขาเบิ่งคัก
ครับ งามครับหัวหมอท้องดีครับผม
ครับผมเบิ้งพี่น้องคือจังเราไปเฮ็ดไฮไลท์มาบ่พี่น้องครับผมอันนี้เขาเรียกว่าควายหัวหมอทองแม่นบ่พ่อ
ครับผม
ครับผมเบิ้งเขาดูบาดเนี่ยพี่น้องครับเขาตกขั้นซ้อน
มันซ้อนงาม
อุ้ยหัวพี่น้องครับผมงามขนาดพี่น้องเขาตกขั้นซ้อนปลายหูหักปลายหูฟ้อนล่ำได้พอพร้อมพี่น้องครับผมมีขวัญซองทางขวัญทุ่นเขาขวัญเท้านางจ่าพี่น้องครับผมตาบาดนี้พี่น้องเบิ่งเด้อปกติพี่น้องเคยเห็นควายงามๆเป็นตาครับผมเป็นตานกเป็ดน้ำอันนี้ควายตัวนี้ออกตาเยี่ยวพี่น้องครับผมตาสวยงามมากพี่น้องครับผมออกตาเยี่ยวเลยคือจังเล่าแต่งหน้าแต่งตาเลยพี่น้องรับรองว่าผู้ใดไม่เห็นตัวจริงรับรองว่าหนีบ่ออกกับราคาที่พ่อประดิษฐ์เราเปิดไว้นะครับข้อกะใหญ่59,000ว่าที่พ่อ
ครับผม
โถครับผมเป็นควายสาวทองแรก
สาวท้องแรกครับผม
สาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ้งลำคิงเบิ้งด้านหน้านะครับตอนที่ไทยทำอยู่นี่มันแดดฮ้อนจักหน่อยมันก็เลยเซาๆนะครับผมอยากเอาให้พี่น้องเฮาเบิ้งเนาะ
ปลาเทียงปลาเทียง
ครับผมมื้อนี้ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงพี่น้องครับผมบาดที่นี่มาเบิ้งด้านข้างเบิ้งลำคิงเด้อพี่น้องเด้อความยาวเล่าได้นะครับผมเบิ้งขวัญตกสวงพี่น้องขวัญยุ่งเข้าแตกบัดที่นี่มาเบิ้งถ่ายดูพุ่นหางเล่าพี่น้องครับผมหางลามขนาดครับผมหางเบิ้งดูพุ่นเป็นพวดตั้งแต่เพีย ครับผมโอ้ยลงไปเล็บก็งามพี่น้องครับผมควายตัวนี้ถือว่าได้สัดได้ส่วนเรื่องความงามพ่อเลี้ยงภูเม็งกับบ่กล้าเว้าหลายอยากให้พี่น้องมาเห็นนำกันนะครับผมบ่ต้องสืบเลยความงามบักพร้าวกะย่านพี่น้องครับผมเอิงมึงเอิงบักพร้าวควายตัวนี้ครับผมลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อครับผมยังสิสามารถสูงได้อีก พี่น้องเบิ่งเห็นเบิ่งข้อเราบูบ่น่ะอัตลักษณ์ครับผมช่วงที่เราเปลี่ยนสีพ่อเลี้ยงภูเม็งเคยมาเห็นน้ำพ่อประดิษฐ์นะครับช่วงหนึ่งเราทายขนนี่เป้ยงามคักอีหลีพี่น้องควายตัวนี้ครับผมตอนนี้ออกสีเหล้าเขาออกงามเป็นควายหัวหมอท้องหายากพี่น้องตาจอมไข่เหล้าปลาคอข้อปลาเข็งเขาตกขั้นซ้อนนะครับผมเล็บกะล่าตาสวยตางามพี่น้องครับผมได้สัดได้ส่วนควายตัวนี้ครับผมอยากให้พี่น้องมาเห็นน้ำกันนะครับผมความสูงกับราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับความงามนะครับเอาเป็นว่าคันผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็จังเข้ามานะครับผมเอกสารครบเนาะพ่อเนาะ
ครบผม
เอกสารครบพี่น้องครับผมท้องกับเพชรลำโขงได้2 เดือนเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายอยู่อำเภอภูเขียวนะครับผมควายพ่อประดิษฐ์เราข้อกะหนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้เด็กน้อยเกิดไม่กอดบ่หุ่มเลยนี่ข้อนี่เนาะ ข้อใหญ่อีหลีพี่น้องครับเอิกบักพร้าวพุ่นน่ะแข้งขาเล็บลำคิงเราได้หมดเลยนะครับความงามเกิดราคาพ่อควายตัวนี้
ครับ
ครับผมขันแต่สมัยแต่ก่อนนี่โอ้ยผลักดันเข้าสนามประกวดได้สบายเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้ครับผมควายตัวนี้มีหอดขวัญทัดดอกนะครับผมเอาเป็นว่าเรื่องขวัญพี่น้องมาหาเบิ่งได้เบิดเลยควายตัวนี้ขวัญหลายคักอีหลีครับผมความงามก็ได้ได้สัดได้ส่วนแข้งขาลำคิงได้หมดเลยพี่น้องครับผมฝากพี่น้องไว้ในราคาขายแบบขายลอดพื้นเลยพี่น้องครับผมมื้อนี้ครับผมขายใส่หนี้ธ.ก.ส.หรือว่าง่ายๆนี่ <laughs> ราคา59,000ที่พ่อ
19,000
โอ้ยมันคักแต่เนาะพี่น้องครับผมซ้ำบีบกับมับทับเล็บได้ฟังราคาหายใจเป็นอากาศพุ่นละพี่น้องครับผมเอากับฝากพี่น้องไว้ครับผมควายงามๆนี่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับ
ครับผม
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการที่2พี่น้องครับผมอันนี้กับแม่ม่านติพ่อเนี่ย
แม่มันครับผม
สูงหลายปานใดควายแม่เนี่ย
140ครับ
สูง140แล้วเราท้องได้จักเดือนแล้วนี่
7 เดือนครับผม
7 เดือนท้องกับผู้ใดครับ
ฟ้าพญาครับ
ท้องกับผู้ใดครับ
ฟ้าพญาครับ
ฟ้าพญาเอกสารครบเนาะพ่อเนาะครับผมเอกสารครบพี่น้องครับผมควายตัวนี้เป็นควายสายใดบัดนี้
ครบ สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดร
ครับผม
อ๋อ อันเมื่อกี้ตัวแรกพี่น้องครับเป็นลูกสาวเพชรอุดรอันนี้ก็เป็นสายเพชรอุดรนะครับผมอันนี้เป็นหลานเพชรอุดรครับผมความสูง 140ทองได้7 เดือนราคาพ่อเปิดไว้หลายปานใดบัดนี้
เปิดไว้บ่สูงครับเปิดไว้39ครับผม
ฮะ39,000
ครับผม
โอ้ย <laughs> จะได้หายใจบ่ทั่วท้องพี่น้องราคา39,000
ครับผม
แหมมันนี่ครับผมคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้อันผู้อื่นเขาสิได้ขายเด้อกันพ่อประดิษฐ์ขายราคานี่แหมมันสิบ่เป็นราคาขายได้ห้อยซะติเนี่ย
บ่ครับ ตกน้ำเลี้ยง
โอ้เราว่ามันตกน้ำเลี้ยงพี่น้องครับผมควายแม่นี่พี่น้องความสูงได้สูง140แล้วได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
ลูกหน้าที่ตัว2ครับผม
โอ้น่าจะตัวที่2พี่น้องครับผมป๊าดพี่น้องผู้ใดได้ฟังราคานี่เด้อพี่น้องเด้อพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ว่าแม่นแม่งหิวหอยออกตาผู้แล้วครับผมราคา 39,000 กับความสูง 140ท้องอีกได้7 เดือนไหมพี่น้องซื้อไปตอนนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วก็เตรียมตะผูกหัวยิงไข่กับใบเลือดทาแล้วล่ะนี่เบื้องหน้าเขาเราดูผลบัตรนี่ครับผมอัตลักษณ์เราชัดเจนดีเนาะครับผมโอ้แม่งกระบี่จับตาใส่ได้เลยพี่น้องครับผมควายตัวนี้ออกสีดำเด้อพี่น้องเด้อคันพี่น้องซื้อไปแล้วเอาไปลงรถก็กลายเป็นควายดอนพี่น้องมาขึ้นเล่าแสดงว่าควายปลอม <laughs> ครับผมอันนี้เป็นควายดำพี่น้องครับผมเป็นควายสายเพชรอุดรหนังหนาซาใหญ่คือกันว่าสายเพชรอุดรนี่พี่น้องเบิ่งเล็บเราเด้อพี่น้องเด้อเล็บคือจังเล็บมานี่ล่ะควายตัวนี้เล็บงามงาม ครับผมอันนี้พ่อประดิษฐ์ว่าขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆเด้นี่เงาหางกับบักใหญ่ผู้ได้ควายแม่นี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้องครับผม เว้าเรื่องราคากับความสูงกับทองครับผมอันนี้คือว่าราคานี่ไม่อันผู้ใดได้ฟังเนี่ยพี่น้องสิคิดหนักจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าราคา 39,000 เราเป็นควายอ่องกับโอ้ยพี่น้องบักพร้าวเราก็ ชัดเจนอัตลักษณ์ถือว่าชัดเจนเลยพี่น้องครับผมหน้าเขาก็ใส่ได้หัวกระโหนกดีดีพี่น้องครับผมเอาต้องขอโทษพี่น้องเด้อกันควายมันฮ้นๆจักหน่อยมันฮ้อนแดดพี่น้องครับผมความใหญ่ความงามควายตัวนี้พี่น้องครับผมบ่มีหม่องฟิวนะครับผมเรื่องขวัญเรามีขวัญพญานางแท่นเด้อพี่น้องเด้อครับผมขวัญบ่มีตำหนิดอกครับผมขวัญตัวใดควายตัวใดมีตำหนิพ่อเลี้ยงภูเม็งสิบอกเจ้าของควายว่าพ่อควายตัวนี้มีตำหนิเขาบ่ต้องทายสิเป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับผมคันตัวใดที่เจอที่ขวัญมีอยู่กับบานหัวแตกแล้วขวัญแท่งโล่งขวัญไตท้องขาซองนองฮี่ขวัญแม่ห่างเปิดสินขวัญเลือกหัวพวกนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสิบอกเจ้าของควายทันทีพี่น้องว่าควายตัวนี้บ่ต้องขายให้พี่ให้น้องเฮาดอกก็สิเป็นประมาณนั้นแต่ว่าควายตัวนี้พี่น้องครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งตรวจเช็คเรื่องขวัญแล้วมีแต่ขวัญที่เป็นมงคลพี่น้องซื้อไปรับรองว่ามันสิตอบบุญแทนคุณได้ลูกออกมาบ่รู้ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียล่ะให้ไปรุ่นเอาโลดแต่ว่าท้องแน่นอนท้องได้7 เดือนแล้วกับราคา 39,000 หาซื้ออยู่ไสบ่ได้บ่มีหม่องนี้หม่องเดียวควายใหญ่ๆสูง140ขาย 39,000 นี่พี่น้องครับผมเอากระฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผมครับผมมันเป็นควายสายใดพ่อตัวเนี่ย
สายอุทัยครับพ่อ
สายอุทัยครับผมสูงหลายปานใดครับนี่
138ครับ
สูง138มีท้องได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ท้อง 9 เดือนเลย
ท้องได้9 เดือนแล้วท้องกับผู้ใดครับเนี่ย
ท้องไอ้ เอสันโตดครับผม
ท้องกับเจ้าสั้นโตได้9 เดือนแม
สมจริงสั่นโตดครับ
มพี่น้องครับผมมื้อนี้มีแต่ขัดแต่แม่ม่านตัวนี้มาครับผมบัดที่นี่ราคาพอเปิดไว้หลายปานใดก่อนเนี่ย
เปิดไว้39ครับ
39,000คือกัน
ครับผม
แม่พี่น้องครับผมราคา 39,000ให้พี่น้องมาเลือกเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสิเอาแม่ม่านใหญ่หรือเอาอันนี้เป็นแม่เป้งนี่
ครับ แม่เป้ง
โอ้ยครับผมเนาะขนาดเป็นทหารก็ยังว่ามีแม่ทัพเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่เป้งเป็นแม่ทัพหมู่แล้วเนี่ยครับผมใหญ่แห้งอีหลีความสูงสูง138พี่น้องครับผมท้องได้9 เดือนลูกตัวที่2ติพ่อ
ลูกตัวที่สามครับผม
ตัวที่3ว่าซั่นพี่น้องครับผมลูกตัวที่3เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละเขาเจ้าว่าเลี้ยงช้างเฒ่าขายง่าได้กินคาเลี้ยงช้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีพี่น้องครับผมก็สิว่าจังซั่นคือเป็นหยังตีคันราคาซ้ำนี่หรือประมาณนี้พี่น้องซื้อไปรับรองว่าได้รับผลผลิตเร็วขนาดเลยอีกบ่กี่เดือนก็สิได้รับผลผลิตแล้ว
ตัวที่สาม เดือนกว่าๆนี่ละ
ครับผมสิได้รุ่นแล้วว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับ
ครับผมพี่น้องเตรียมโลดครับผมว่าสิได้กินน้องแท้แน่นอนรุ่นโลดว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียควายแม่นี่ครับผมเบิ่งบรรทัดหลังเด้อพุ่นน่ะไปเล็บเสพซื้อไปนะฮะ
ครับ
อันให้เด็กน้อยไปนอนเล่นโทรศัพท์ได้สบายพุ่นต้นนี่เนาะครับผมแล้วเป็นควายสามอ่องป้องขาดำกำไรขาดขาพี่น้องครับควายสายอุทัยเลือดลอยเด้อพี่น้องเด้อความงามบ่ต้องสืบดอกพี่น้องครับผมหน้ายาวยาวพี่น้องลำคิงเล่าก็ดีควายแม่นี่หางลามหางยาวหางลึกพี่น้องครับผมได้สัดได้ส่วนแต่ว่าตอนนี้เราท้องใหญ่แล้วพี่น้องครับผมคันเป็นคนก็สิแม่ม่านท้อง9 เดือนพี่น้องคิดเบิ่งโลด <laughs> ครับผมก็สิประมาณนั้นล่ะพี่น้องเฮ็ดหยังก็สิซ่าๆจักหน่อยแต่ว่าอันความงามนะครับอยู่ในตัวนี่แหละเขาว่าของดีอยู่แกมบ้ามันเป็นของแท้ตัวนี้ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้เป็นควายสายอุทัยนะครับหัวโหนกดีนะครับผมท้องใหญ่แล้วรับประกันท้องนะครับรับประกันตำหนินะครับผมซื้อไปคันควายตัวนี้เป็นควายปลอมพี่น้องจังเอามาคืนเล่าราคา39,000เนาะพ่อ
ครับผม
ครับผมป้าดพ่อเลี้ยงภูเม็งสะอ่อนตาราคานี่แหละพี่น้องครับผมบ่เคยเห็นคนที่ขายควายราคาถูกปานนี้ <laughs> แต่ก่อนเขาเจ้าว่าอยู่ใกล้ภูใกล้เขาเนี่ยครับอยู่ใกล้ตึกนึกว่าสิเป็นราคาสร้างตึกบ่แม่นพี่น้องครับผมอันนี้ราคาสร้างกระท่อมก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็ฝากพี่น้องครับผม
แบ่งปันแบ่งปัน
พ่อประดิษฐ์แล้วนอนหน้า <laughs> เรานอนหน้าครับผมเราบ่ได้สร้างบ่ได้สร้างตึกหรอกเราสิสร้างแต่กระท่อมนี่แหละครับผมราคาเราเปิดไว้39,000นะครับผมผู้ใดมีเงินมีทองครับผมก็ฝากพี่น้องเฮานะครับเขามาเบิ่งตัวจริงก็ได้อยู่บ้านหนองกุงไม้อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาพี่น้องครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ฝากของถืกไว้ให้พี่ให้น้องเฮาครับผมคลิปนี้ผู้ใดสนใจตัวใดก็ให้โทรมาหาพ่อประดิษฐ์เราเด้อพี่น้องเด้อครับผมพ่อมีหยังสิฝากกับพี่น้องเฮาบ่ครับผม
สั่งกระท่อมกับพ่อละ พ่อบ่ฝากว่าแต่
บ่ฝากติ
ครับ
ครับผมพ่อประดิษฐ์เล่าว่าเอาเป็นว่าผู้ใดอยากได้ของถือให้ฟ้าวโทรมาโลดพี่น้องครับผมโทรซ่ากับเบิดก้อนเท่านั้นล่ะครับผมของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่งย่ามีมักล้นขนไห้บ่เอาล่ะพี่น้องครับผม ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีเงินมีทองอยากได้ของดีราคาถูกของพ่อประดิษฐ์เล่าให้โทรมาคุยกันหรือเขามาชมตัวจริงก็ได้ครับผมมื้อนี้เรา รับรองว่าราคานี่พี่น้องครับผม นายฮ้อยเอาไปต่อได้สบาย พี่น้องที่ซื้อไปเลี้ยงแต่ละโตก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่าควายแต่ละโตนี่ถือว่าเชื่อง ยิ่งตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งตัวแรกนี่ แต่ก่อนนี่เขาเจ้าว่าเขาเจ้าให้กันราคา 300,000 กว่านะครับ มื้อนี้มาขายแบบลดแลกแจกแถมนะครับผม ก็ฝากพี่น้องมาเบิ่ง แต่ก่อนนี่ควายตัวนั้นเป็นควายสายประกวดพร้อมพี่น้องครับผม เข้ามาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับผม แล้วก็ราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อทุกรายการทุกโตจับต้องได้ครับผม ก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญพี่น้องครับผม ต้องกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพราะว่ากะซั้น พอเวลาพ่อเลี้ยงภูเม็งลงคลิป พี่น้องสิบ่ทันควายถึกๆ นะครับผม เอา สำหรับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งทุกคนนะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชค โรคฮ้ายอย่ามาพาน มารฮ้ายอย่ามาต้องเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม